สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia Vigilante และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ 8 อัตลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดในภาค spin-off Vigilante นี้กันนะครับผมซึ่งในภาค spin-off ของ My Hero Academia ภาคหลักที่มีชื่อว่า Vigilante นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน spin-off ที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่ายึดโยงกับจักรวาลหลักของ My Hero Academia แล้วก็ดำเนินเนื้อเรื่องก่อนที่ My Hero Academia จะเริ่มต้นขึ้นนะครับตัวละครหลายๆตัวในภาค Vigilante เนี่ยก็ไปปรากฏตัวใน My Hero Academia ในภาคหลักด้วยนะครับแม้ในภาคนี้สเกลพลังของเรื่องมันจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับใน My Hero Academia ภาคหลักนะครับแต่ก็ถือว่ามี villain ฮีโร่นอกกฎหมายหรือว่าพลังของหลายๆตัวละครที่น่าสนใจเลยดังนั้นคลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ 8 อัตลักษณ์สุดแข็งแกร่งอันดับที่ 8 ครับอัตลักษณ์ Ignition ซึ่งเป็นพลังของโมยุรุโทจิซึ่งเป็นอดีตอันธพาลที่ในภายหลังเนี่ยก็ผันตัวมาเป็นวิจิลันเต้อัตลักษณ์ของเขาสามารถทำให้เขาจุดไฟขึ้นมาบนหัวของเขาได้ให้นึกภาพก็คือเหมือนเป็น Endeavor ที่หัวติดไฟนะครับจะไม่ได้ปล่อยไฟออกมาได้จากทางร่างกายเหมือนกับ Endeavor แต่ทว่าเมื่อนำอัตลักษณ์อันนี้มาใช้กับยา Trigger เนี่ยครับมันจะทำให้เขาสามารถสร้างเปลวไฟออกมาจากทั่วทั้งร่างกายส่วนบนของเขาได้นะครับแล้วไฟของเขาเนี่ยก็มีพลังทำลายทรงพลังมากๆด้วยสามารถพ่นไฟออกมาจากปากได้ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับอย่าง Endeavor หรือว่าโทโดโรกิต้องบอกตามตรงว่าเทียบไม่ติดนะครับแต่ยังไงมันก็เป็นอัตลักษณ์ที่เกี่ยวกับไฟแม้ว่าจะเป็นไฟติดตรงช่วงหัวแล้วก็พ่นไฟออกมาได้นิดหน่อยแต่ด้วยความเดือดของไฟผมก็เลยเอามาติดเป็นอันดับที่ 8 นั่นเองอันดับที่ 7 ครับอัตลักษณ์ข้าวหรือว่าก้อนเมฆของชิราคุโมะโอโบโรอัตลักษณ์ก้อนเมฆเป็นอัตลักษณ์ที่มีความคล่องตัวสูงมากนะครับชิราคุโมะเนี่ยจะใช้มันเพื่อขึ้นไปนั่งแล้วก็ลอยไปลอยมาเพื่อความคล่องตัวนะครับแม้จะไม่ได้เป็นอัตลักษณ์ที่เน้นพลังทำลายสูงเหมือนกับอัตลักษณ์สายต่อสู้อื่นๆแต่ว่าความยืดหยุ่นของอัตลักษณ์นี้เนี่ยเป็นอัตลักษณ์ที่มีประโยชน์มากๆเมื่อทำงานเป็นทีมนะครับได้ทั้ง support เพื่อนที่กำลังต่อสู้หรือว่าอพยพผู้คนออกจากสถานที่เกิดเหตุซึ่งเมฆที่เขาสร้างออกมาเนี่ยครับมีความหนาแน่นเพียงพอที่จะรับน้ำหนักได้ค่อนข้างมากคนเนี่ยสามารถขึ้นไปได้เลยและนอกจากนี้ยังสามารถเก็บของไว้ในก้อนเมฆได้ด้วยนะครับเช่นอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ support item ต่างๆโดยความสารพัดประโยชน์ขนาดนี้ผมก็เลยจัดมาอยู่ในอันดับที่ 7 นั่นเองอันดับที่ 6 ครับอัตลักษณ์ Slide and Glide หรือว่าอัตลักษณ์ของโคอิจิ The Crawler พระเอกของเรานั่นเองซึ่งอัตลักษณ์สไลด์ของโคอิจิเนี่ยจะทำให้เขาลื่นไถลไปตามพื้นได้อย่างอิสระนะครับทั้งไปข้างหน้าถอยหลังไปซ้ายไปขวา แล้วยิ่งฝึกฝนโคอิจิก็ยิ่งเข้าใจพลังของตัวเองมากขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมีการแบบไต่ขึ้นตึกหรือลอยตัวได้กระโดดบนชั้นบรรยากาศแล้วก็พัฒนาจนสามารถยิงคลื่นสนามแม่เหล็กเนี่ยออกมาจากฝ่ามือได้เลยซึ่งหลักของพลังโคอิจิเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการปล่อยพลังคลื่นแม่เหล็กออกมาจากตรงฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้ารวมกันเป็น4ข้างใช่ไหมซึ่งหลักการของมันก็ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่ามือทั้งสองข้างไม่แตะพื้นหรือว่าเท้าทั้งสองข้างไม่แตะพื้นก็จะไม่สามารถเลื่อนไถลไปได้ความสามารถของโคอิจิเนี่ยค่อนข้างเอามาใช้ support เพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเป็นอัตลักษณ์ที่มีความคล่องตัวสูงมากๆความเร็วในการสไลด์ของโคอิจิเนี่ยก็ประมาณรถบัสที่แล่นมาด้วยความเร็วสูงส่วนการยิงพลังออกมาจากฝ่ามือของโคอิจิเนี่ยก็มีประสิทธิภาพสูงเช่นกันนะครับเป็นลำแสงที่ยิงได้ทั้งระยะใกล้กลางไกลหรือว่ายิงแบบรัวๆหรือแม้แต่การยิงแบบเจาะทะลุวัตถุโดยตรงก็สามารถทำได้ส่วนการบินเนี่ยโคอิจิเขาจะปล่อยคลื่นพลังออกมาจากตรงฝ่าเท้าของเขานะครับเพื่อการขับเคลื่อนเหมือนกับเป็นจรวดนะครับทำให้เขาพุ่งตัวออกไปได้กลางอากาศด้วยความเร็วสูงแล้วในช่วงท้ายโคอิจิยังพัฒนาอัตลักษณ์ของตัวเองทำให้เขาสามารถฉายพลังแม่เหล็กของเขาเนี่ยที่ปกติมันจะออกมาจากตรงฝ่ามือกับฝ่าเท้าไปยังส่วนอื่นๆในร่างกายได้ด้วยนะครับเหมือนกับเป็นการตื่นของอัตลักษณ์อะไรประมาณนั้นเลยซึ่งเราจะเห็นโคอิจิใช้ออกมาจากด้านหลังเพื่อป้องกันการโจมตีหรือว่าใช้ห่อหุ้มร่างกายของเขาทั้งหมดนะครับเพื่อทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยเหมือนแบบมีเกราะป้องกันบางๆแล้วก็เป็นเหมือนเฟือกที่แบบห่อหุ้มร่างกายที่บาดเจ็บทำให้โดยรวมอัตลักษณ์ของโคอิจิที่เราเห็น first impression มันลื่นมันไถลไปมาเนี่ยดูจะเป็นอัตลักษณ์ที่ก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรมากแต่เอาจริงๆคือเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ที่ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายสุดๆอันดับที่5ครับอัตลักษณ์ลบของอาจารย์ไอซาวะซึ่งอาจารย์ไอซาวะเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญตัวหลักนะครับผมของทั้งซีรีส์ My Hero Academia ในภาคหลักและ My Hero Academia Vigilante ดังนั้นอาจารย์ไอซาวะเนี่ยสามารถมาอยู่ในคลิปของ Vigilante ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครหลักสำคัญเลยซึ่งอัตลักษณ์ลบของอาจารย์ไอซาวะทุกคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นอัตลักษณ์ที่เมื่ออาจารย์ไอซาวะมองใครเขาก็จะสามารถลบอัตลักษณ์ของคนนั้นๆได้ความโหดเทพเนี่ยก็คือลบพลังคนอื่นนะครับยิ่งไอ้พวกที่สายพึ่งพาอัตลักษณ์มากๆถ้าเกิดเจออาจารย์ไอซาวะเนี่ยก็แทบไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวอันดับที่4ครับก็คืออัตลักษณ์บอมบิไฟซึ่งถูกใช้โดยวายร้ายตัวหลักของซีรีส์นี้อย่างหมายเลข6หมายเลข6เป็นคนที่มีหลายอัตลักษณ์นะครับเพราะว่าเขาก็ได้รับการเลี้ยงดูจาก All for One ซึ่งอัตลักษณ์บอบบี้ไฟเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ของเขานะครับซึ่งมันจะทำให้เขา สามารถกลายพันธุ์ตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ แล้วก็ส่วนที่กลายพันธุ์ขึ้นมาเนี่ยก็จะทำการระเบิด ตอนที่หมายเลข 6 ใช้เนี่ยเขาก็จะทำการกลายพันธุ์ตรงมือของเขานะครับ ซึ่งไอ Bombify เนี่ยมันมาจากเซลล์ของโนมุที่มีชื่อว่าบอมเบอร์โนมุกลุ่มนี้เนี่ยเป็นโนมุทดลองนะครับผมที่เกิดมาจากโรงงานวิลเลนซึ่งหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือบินไปแล้วก็ระเบิดตัวเอง อัตลักษณ์ Bombify ที่หมายเลข 6 ใช้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นอัตลักษณ์เทียมที่สร้างขึ้นมาจากเซลล์ของพวกบอมเบอร์นะครับก็เลยทำให้มันสามารถกลายพันธุ์แล้วก็ระเบิดได้ ซึ่งเมื่อหมายเลข 6 นำพลังนี้มาใช้กับอัตลักษณ์ฟื้นฟู จึงทำให้เขาสามารถระเบิดตัวเองได้ไม่จำกัดอย่างตอนที่สู้กับโคอิจิเนี่ยก็คือใช้อัตลักษณ์ Bombify เปลี่ยนมือของตัวเองให้กลายเป็นตัวจุดระเบิดนะครับจากนั้นก็เข้าไปต่อยหมัดระเบิด พอต่อยเสร็จก็ใช้อัตลักษณ์ฟื้นฟู ส่วนที่เสียหายไปให้กลับคืนมาแล้วก็ทำแบบนี้วนไป ซึ่งจะมองว่ามันเป็นอัตลักษณ์ที่โหดเทพก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ทำลายตัวเองเหมือนกัน ยิ่งถ้าเกิดว่าไม่มีอัตลักษณ์ฟื้นฟูร่างกายขั้นสูง อย่างที่หมายเลข 6 มีเนี่ยก็ดูจะเป็นอัตลักษณ์ที่ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการใช้งานสักเท่าไหร่นะครับผมอันดับที่ 3 ครับก็คืออัตลักษณ์ไฟหรือว่าการบินของกัปตันเซเลบริตี้ซึ่งอัตลักษณ์บินของกัปตันเซเลบริตี้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างเหมือนเป็นเกาะอากาศนะครับที่เขาเรียกว่า aerodynamic เพื่อใช้สำหรับการบินด้วยความเร็วที่สูงมากๆ อัตลักษณ์อันนี้มันจะเป็นการปล่อยคลื่นพลัง aerodynamic เนี่ยมาห่อหุ้มตัวกัปตันเซเลบริตี้เอาไว้นะครับเหมือนเป็นพลาสติกบางๆ เกาะที่มันมาห่อหุ้มเอาไว้เนี่ยมันจะทนทั้งความร้อน ความเย็นและอันตรายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นทางกายภาพ แล้วกัปตันเซเลบริตี้ยังสามารถควบคุมได้ด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยจะให้ใครเข้ามาอยู่ใน aerodynamic ของเขาหรือเปล่า ซึ่งในเรื่องเนี่ยไม่ได้มีการอธิบายอย่างชัดเจนนะครับว่าคลื่นพลัง aerodynamic เนี่ยมันทำงานยังไง แต่ที่แน่ชัดเนี่ยคือมันทำให้กัปตันเซเลบริตี้บินได้ด้วยความเร็วสูง แล้วนอกจากบินด้วยความเร็วสูงแล้วพละกำลังอันมหาศาลของกัปตันเซเลบริตี้เนี่ยคิดว่าก็น่าจะมาจากคลื่นพลัง aerodynamic นี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเราจะเห็นว่ากัปตันเซเลบริตี้มีพละกำลังมหาศาลมากนะครับสามารถปกป้องเรือลำใหญ่ได้ หรือแม้แต่โตเกียวสกายเอกพลังเหนือมนุษย์เหล่านี้ของกัปตันเซเลบริตี้ก็น่าจะมาจากคลื่นพลัง aerodynamic ที่เขาปล่อยออกมานั่นเอง อันดับที่ 2 ครับก็คืออัตลักษณ์ Queen Bee หรือว่าราชินีผึ้งซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่สามารถควบคุมฝูงผึ้งจำนวนมากได้ตามต้องการนะครับไม่ว่าจะเอาไปใช้สำหรับสอดแนม ดักฟัง หรือแม้แต่ควบคุมผึ้งที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการทำงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับจะมีสายโจมตีก็คือตรงท้องเนี่ยจะเหมือนมีแบบวัตถุระเบิด สามารถส่งผึ้งไปพีชีพระเบิดโจมตีใส่คู่ต่อสู้ได้เลย มีผึ้งประเภทที่ฉีด trigger ใส่ผู้คนเพื่อป่วนเมือง หรือว่าผึ้งที่ไว้ใช้สำหรับสอดแนม ดักฟังคนอื่นอะไรแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่โกง มากๆนะครับเพราะว่าตัวผู้ใช้เนี่ยคือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยไปหลบอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ควบคุมฝูงผึ้งออกมาทำงานให้ตัวเองอันดับที่ 1 อัตลักษณ์ที่โหดเทพที่สุดในมังงะ My Hero Vigilante นั่นก็คืออัตลักษณ์ Overclock นั่นเองนะครับซึ่งอัตลักษณ์ Overclock เนี่ยเป็นอัตลักษณ์ที่ช่วยเร่งความเร็วจนถึงขีดสุด Overclock คือการกระตุ้นสมองเร่งการรับรู้นะครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีระบบที่เร็วขึ้นนะครับในสถานการณ์ปกติผู้ใช้อัตลักษณ์ Overclock เนี่ยจะมีความเร็วกว่าคนปกติประมาณ 3-10 เท่าส่วนในสถานการณ์ฉุกเฉินก็คือเอาจริงแบบเต็มที่เลยจะมีความเร็วที่มากกว่าฮีโร่ทั่วไปหลายสิบสิบสิบเท่าเลยนะครับผมก็คือเร็วแบบสุดๆเร็วพอที่จะแซงกระสุนปืนแล้วก็เร็วพอที่จะทำให้โลกเนี่ยเหมือนหยุดนิ่งไปเลยก็คือมันเร็วขนาดที่แบบมองสิ่งรอบข้างเนี่ยไม่ขยับและนอกจากความเร็วทางกายภาพแล้วสมองก็ยังถูกเร่งให้เร็วตามไปด้วยประสาทสัมผัสต่างๆการมองเห็นเรียกได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยถูกกระตุ้นสมองทำให้ต้องทำทุกอย่างด้วยความรวดเร็วแบบสุดๆก็เลยเป็นอัตลักษณ์ที่ผมคิดว่าเทพที่สุดใน My Hero ภาควิจิแลนเต้แล้วนั่นเองนี่ก็เป็น 8 อัตลักษณ์นะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ